ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดปมชีวิตสุดช้ำ แอฟ ทักษอร เข้าฉากร้องไห้ไม่ได้ เพราะไม่เชื่อว่าผู้ชายดีๆมีอยู่จริง ถึงแม้ว่าจะ ลาจอกันไปแล้วสำหรับละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่ทางด้านแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญหวนกลับมาเล่นละครในรอบ 7 ปีที่ได้ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง ต่อธนภพ ลีรัตน์ขจร ถึงแม้ว่าอุปสรรคก่อนละครออนแอร์ในเรื่องความแตกต่างของอายุที่ห่างกัน จนทำให้โดนดราม่า แต่ต้องบอกเลยว่าเมื่อได้ดูแล้วเคมีกลับเข้ากันลงตัวสุดๆ จนแฟนคลับ ถึงกับจิ้นไปตามๆกัน ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงผู้กำกับสัน ซึ่งเป็นผู้กำกับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์ว่าการร่วมงานพี่สันคือความสุขสนุกกับการทำงานทุกสถานการณ์แม้ฉากเครียดเศร้าแค่ไหนก็จะมีเสียงหัวเราะของผู้กำกับเสมอ ขอเล่าประสบการณ์ช่วงที่แอฟติดขัดในการแสดงฉากต้องร้องไห้กลับไม่ร้อง ฉากไม่ต้องร้องก็ร้องออกมาเอง มีวันหนึ่งที่ร้องไห้ไม่ออกจนพี่สันมาคุยด้วยแล้วถามว่าไม่เชื่อใช่ไหมว่าผู้ชายดีๆมีอยู่จริง ดีขนาดที่พากย์ทำให้อัตภีไว้มีเวลาพี่จะเล่าให้ฟัง ประโยคนี้ไม่มีแรงเลย แต่ตอนนั้นอึ้งไปเลยค่ะ กลับไปคิดว่าหรือจะมีปัญหาความเชื่อของแอฟจริงๆ พอกลับมาสังเกตดูพี่สันไม่ต้องเล่าให้ฟังแล้วค่ะ เพราะการได้เห็นพี่สันในพาร์ทแฟมิลี่เมนที่พี่สันเป็นทำให้แอฟเห็นภาพผู้ชายดีคนนั้นค่ะ แอฟขอขอบคุณสำหรับโอกาสที่ทำให้แอฟได้ร่วมงานดีๆอย่างนี้ และขอขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวแอฟเสมอมาค่ะ รักพี่สันค่ะ #ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ